ผีรักทุกเธอ เออ เอาสิ ใครกล้าตื้อพอขวัญบอกพี่ พี่จะได้ไม่เข้าใกล้ เอ้า คุณพี่ แต่งเสร็จยัง รอกลัวอยู่ กลัวพอขวัญหลอกอ่ะ มันไม่น่ากลัวหรอกค่ะ ผี ผีหลอกมันไม่เท่า มันไม่น่ากลัวเท่าคนหลอกอะค่ะ แต่ว่าถ้านางฟ้าหลอกก็น่าจะไม่น่ากลัวเหมือนกันเพราะพวกเขาเป็นนางฟ้าอันนั้นนะก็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 ผีรักทุกเธอ เออ เอาสิ ก็เผลอรักทุกทีไปเลยสิคะ จริงๆติดต่อขอกลับไปอยู่หอบ้างบางคราวบ้างแล้ว แต่ว่าหอไม่สะไม่สะดวกเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนแรกบอกนะอยู่หอแล้วก็อยู่ห้อง มีพี่แพนด้าเป็นรูมเมทใช่ไหมคะ แต่ว่าพอดีว่าพี่ขมิ้น จะต้องย้ายแล้วก็เลยป้าขวัญบอกว่าป้าขวัญมีคอนโดอยู่ ก็ให้พี่ขมิ้นมาอยู่ห้อง ที่ป้าขวัญอยู่ในหอได้เลยอะไรเงี้ยขวัญก็เลยออกมาพอออกมาก็ ขอติดต่อกลับไปว่าป้าขวัญก็รอได้ ก็เลยบอกว่าเขาก็รอจนถึงตอนนี้ กลายเป็นว่าน้องรุ่นสี่เข้ามาแล้ว แล้วขวัญก็ได้ห้องแล้วค่ะทุกคน แต่จะได้ย้ายเข้าไปอยู่ตอนไหนก็ติดตามกันนะคะ เพราะว่าเราได้นอนกับน้องรุ่นสี่ทุกคน เอ๊ะ น้องหรือพี่ เอ๊ะ น้องหรือเพื่อน เอ๊ะ น้องหรืออะไร